สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันจันทร์ที่แปดเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้คุณรุ่งเรืองให้ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยถูกครอบงำโดยนักโทษชายทักษิณ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ การประชุมใหญ่ สามัญของพรรคเพื่อไทยเมื่อวันศุกร์ที่ห้าเมษายนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ การที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไปปรากฏตัวบนจอไปอบรมไปชี้แนะลูกพรรคเพื่อไทย เป็นการกระทำต่อหน้านายกรัฐมนตรี กระทำต่อหน้ารองนายกรัฐมนตรี กระทำต่อหน้าสสของพรรคเพื่อไทย การกระทำแบบนี้เนี่ยผิดกฎหมายชัดๆนะครับทั้งเรื่องของคนนอกครอบงำพรรคแล้วก็การยินยอมให้คนนอกครอบงำพรรคด้วยกัน แต่ก็อย่างว่าแหละครับ บ้านเราเวลานี้เนี่ยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรคือนักโทษเทวดาตัวใหม่นะครับ ทำอะไรก็ไม่ผิดเพราะบุคคลผู้นี้กลายเป็นผู้มีอำนาจนอกรัฐธรรมนูญที่อยู่เหนือกฎหมายไปแล้วจะเห็นได้ว่าตั้งแต่นักโทษคดีทุจริตโกงบ้านกินเมืองรายนี้กลับเข้ามาในประเทศไทย หลังจากที่หลบหนีคดีอาญาแผ่นดินไปนานกว่าสิบห้าปีเนี่ยนะครับ ประชาชนคนไทยต่างก็เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าทักษิณชินวัตรอยู่เหนือกฎหมาย เวลาป่วยก็ป่วยทิพย์ เวลาติดคุกก็ติดคุกทิพย์ และถึงแม้ว่าจะได้รับการพักโทษแต่ก็ถือว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยยังไม่ได้พ้นโทษนะครับ เป็นเพียงแค่ถูกปล่อยตัวให้ออกมาอยู่นอกเรือนจำก่อนจะครบกำหนดเท่านั้นเอง ซึ่งนักโทษทุกคนที่ได้รับการพักโทษจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขการคุมความประพฤติของกรมคุมประพฤติเหมือนกันทุกคนนะครับ แต่ปรากฏว่าทักษิณเนี่ยอยู่เหนือกฎเกณฑ์ดังกล่าวนี้ คืออย่างนี้ครับ ตามรัฐธรรมนูญ ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยที่บังคับใช้อยู่ในเวลานี้มาตรา สี่สิบห้า เนี่ยบัญญัติเอาไว้ ว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการรวมกันจัดตั้งพรรคการเมืองตามวิถีทางการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แล้วยังกำหนดไว้ด้วยนะครับว่าต้องดำเนินการโดยอิสระไม่ถูกครอบงำหรือชี้นำโดยบุคคลซึ่งมิได้เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองนั้น มาตรา สี่สิบห้า แห่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนำไปสู่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา ยี่สิบแปด ซึ่งบัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการอันใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง ในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระ ไม่ว่าโดยทางตรงหรือว่าทางอ้อมและรวมทั้งมาตรา ยี่สิบเก้า ที่บัญญัติเอาไว้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกโดยห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิกพรรคการเมืองนั้นๆกระทำดังที่มาตรา ยี่สิบแปด ได้กำหนดเอาไว้ด้วย ตามไปดูต่อครับ ตามไปดูต่อว่าการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคเพื่อไทยในวันนั้นเนี่ย เป็นการประชุมที่ โอ เอ ไอ Tower ซึ่งเป็นทรัพย์สินของตระกูลชินวัตรแล้วก็ใช้ชื่ออักษรย่อของโอ๊คเอมและก็อิงบุตรชายแล้วก็บุตรสาวของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นชื่ออาคาร โอ เอ ไอ พรรคเพื่อไทยเขาทำอะไรกันครับ และทำไมถึงบอกว่าทักษิณเนี่ยเข้าข่ายว่าเป็นคนนอกที่กำลังครอบงำพรรคเพื่อไทยรวมทั้งเพื่อไทยยอมให้คนนอกครอบงำพรรคซะด้วยนะครับ การประชุมใหญ่สามัญของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก มีบรรดาแกนนำสมาชิกพรรคแล้วก็ตัวแทนประจำจังหวัดของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเดินทางเข้ามาที่พรรคตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ ในจำนวนนั้นมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี นายภูมิธรรมเวชยชัยนายสมศักดิ์เทพสุทินและนายปราณปรี พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย รวมทั้งสสและก็รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในคณะรัฐบาลเศรษฐาทุกคนซึ่งปรากฏว่าระหว่างการประชุมที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตร ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นประธานเนี่ย ได้มีการเปิดคลิปวิดีโอความยาวประมาณสิบแปดนาที มีบทสัมภาษณ์นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรรวมอยู่ด้วย เนื้อหาบางส่วนที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณกล่าวในที่ประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทยซึ่งจะเรียกว่าเป็นการกล่าวโอวาทก็คงไม่ผิดสักเท่าไหร่นักนะครับ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยยกอดีตตั้งแต่ครั้งก่อตั้งพรรคไทยรักไทยว่าภายใต้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ส่งผลให้พรรคการเมืองเดิมเนี่ยปรับตัวไม่ทัน ผมซึ่งหมายถึงทักษิณเนี่ยนะครับผมได้ตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้นมาแล้วก็ชนะการเลือกตั้งถล่มทลาย และสร้างความเปลี่ยนแปลงหลายด้านให้กับประเทศไทย พรรคไทยรักไทยคือพรรคที่เข้ามารีฟอร์มประเทศเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงแล้วก็กระจายอำนาจผ่านนโยบายกองทุนหมู่บ้านและสามสิบบาทรักษาทุกโรค ทักษิณพูดอย่างนี้นะครับและพร้อมกันนี้เนี่ยนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณยังได้ชื่นชมนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตที่พรรคเพื่อไทยกระเฮี้ยนกระหือรือจะต้องแจกให้ได้และจะต้องกู้เงินก็ตาม โดยจะแถลงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบเมษายนนี้ ทักษิณบอกว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทยเช่นเดียวกัน นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งถือว่าเป็นคนนอกพรรคเพื่อไทยยังได้อวยนางสาวแพทองธารชินวัตร ทายาทรุ่นที่สามผู้สืบทอดอำนาจทางการเมืองจากพรรคไทยรักไทยรุ่นแรก ผ่านพรรคพลังประชาชนรุ่นที่สองจนมาถึงพรรคเพื่อไทยในยุคปัจจุบัน อวยด้วยความมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของแพทองธารจะทำได้ดีกว่าสมัยที่ตนเองเป็นหัวหน้าพรรค เนื่องจากบุตรสาวคนนี้เนี่ยมี ดี เอ็น เอ ของมารดาก็คือคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร ซึ่งมีความมั่นคงตัดสินใจเด็ดขาด แล้วก็มี ดี เอ็น เอ ของตนก็คือพ่อคือจุดแข็งในการพูดคุยพบปะผู้คนเข้าใจถึงจิตใจของพี่น้องประชาชน ทักษิณบอกว่า ผมเชื่อว่าจะเป็นผู้นำที่ดีได้ผมทำได้เขาก็ทำได้ ส่วนอุ๊งอิ๊งผมมั่นใจว่าจะสามารถนำทีมพลิกเกมได้ไม่ยาก เป็น ดี เอ็น เอ ระหว่างคุณหญิงพจมานกับผมผสมกันเป็นอุ๊งอิ๊งคือเอาส่วนเข้มแข็งอดทนเด็ดขาดมาจากคุณหญิงพจมาน แล้วก็เอาส่วนที่พบปะผู้คนเข้าใจการเมืองมาจากผมและเชื่อว่าเขาจะเป็นผู้นำที่ดีได้ ไม่ใช่มาเชียร์ลูกแต่ในเมื่อผมทำได้ ดี เอ็น เอ ผมก็ต้องทำได้และทำได้ดีกว่าด้วย นี่เป็นคำพูดของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนะครับ และก็ถ้าเกิดฟังให้มันชัดๆเนี่ย ทักษิณชินวัตร ได้พูดต่อที่ประชุมใหญ่สามัญของพรรคเพื่อไทยในวันนั้น บอกว่าระบบทุนนิยมที่ไร้ความเมตตาธรรมจะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่มีความสุข การเข้าถึงประชาชนคือหัวใจสำคัญการทำงานในสภาให้เข้มแข็งการเป็นนักการเมืองที่ดีคือต้องรักประชาชนประชาชนมองตานักการเมืองก็รู้สึกได้ต้องอยู่กับชาวบ้าน ผมเชื่อมั่นในนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน เป็นผู้นำในช่วงเปลี่ยนผ่านสามารถทำงานประสานงานกับหลายพรรคหลายภาคส่วนได้เป็นอย่างดี นี่แหละครับพฤติกรรมของทักษิณชินวัตร ซึ่งคุณรุ่งเรืองบอกว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอาจจะเข้าข่ายกระทำผิดเรื่องคนนอกครอบงำพรรคเพื่อไทย คำถามคือว่าทักษิณเนี่ยรู้หรือเปล่าครับ คำตอบมันไม่ได้อยู่ในสายลมนะครับแต่มันอยู่ที่การกระทำเพราะรู้ทั้งรู้นั่นแหละครับแต่อยากจะแสดงอำนาจให้คนเนี่ยเห็นว่าภายใต้ฟ้าเมืองไทยในวันนี้เนี่ยไม่มีใครจะใหญ่กว่าคนที่ชื่อทักษิณชินวัตรอีกแล้ว โกงแล้วหนี หนีกลับมายังได้รับการลดโทษได้รับการลดโทษและยังโกงการติดคุกจนกระทั่งได้รับการพักโทษอีกต่างหาก